ฟังพี่ขจีเนี่ยพูดเรื่องดีเทลยามาเยอะแล้วอยากฟังเรื่องความรักจังเลยค่ะคุณแม่แชร์ให้ฟังหน่อยสมัยวัยรุ่นเนี่ยมีรักบ้งๆบ้างหรือไม่
อืม ค่ะ โอ้โหเออไม่เคยมีใครมาถามในในแง่นี้เลยเนาะเออรู้สึกว่าอยากเล่าเหมือนกันค่ะในแง่ในแง่บ้งนะเพราะว่าบ้งจริงบ้งเยอะด้วยเนาะอ่ะงั้นขอเล่าเรื่องนี้ละกันนะคะเพิ่งคิดได้เกิดขึ้นเมื่อวานทำให้นึกถึงนะก็คือว่าสมัยตอนที่เรียนมหาลัยอะค่ะมหาลัยมหาใจอะไรประมาณนี้
อืม
คือตอนนั้นน่ะหน้าเราก็ไม่ใช่อย่างนี้นะนี่คือหน้าที่โมแล้วแต่เธอต้องนึกถึงเดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปให้ดูว่าสมัยอามหาลัยนะคือเราก็เป็นเด็กโอเคหน้าตาจิ้มลิ้มแต่ก็ไม่ใช่คนสวยมากนึกออกไหมคะเราก็มีเพื่อนที่สวยอะไรเงี้ยแต่แค่จะเล่าว่าตอนสมัยเด็กๆอ่ะแบบคือเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมากแล้วก็ไม่น่ารักเลยอ่ะคือพฤติกรรมพี่อะนะไม่น่ารักเลยก็คือว่าจำได้เลยว่าแบบตอนเรียนมหาลัยอ่ะมีแฟนนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองมากคือตอนนั้นน่ะเราไปเดินเล่นสยามอ่ะแล้วผู้ชายเนี่ยเขาไปขับขับรถอ่ะเออรถรถแต่งของเขาอะค่ะที่ราชบุรีอ่ะเราก็เออวันนี้เราจะแยกกันนะอะไรเงี้ยปรากฏว่าฉันนะก็อยู่ดีฉันบอกว่าให้เขามารับหกโมงเย็นเสร็จปุ๊บวันนั้นนะเหมือนรู้สึกว่าจะมีอีเวนต์อะไรสักอย่างเสร็จเร็วประมาณบ่ายสองเออฉันก็เลยบอกผู้ชายว่าเฮ้ยมารับหน่อยสิมารับหน่อยสิอะไรเงี้ยผู้ชายก็บอกเฮ้ยไปไม่ได้เขาอยู่เออราชบุรีนะหกโมงเย็นสิมาเดิมฉันก็บอกว่าไม่ได้ต้องมารับเดี๋ยวนี้วีนวีนฉ่ำวีนฉ่ำผู้ชายก็แบบเฮ้ยอยู่กับกลุ่มเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมึง ทุเรศอย่าไปตามใจแฟนมากปล่อยมันอะไรเงี้ยด้วยความที่นางก็รักเรานางก็ทิ้งเพื่อนมาและด้วยความที่นิสัยแย่นิสัยพี่อะนะเป็นเด็กเนาะเอาแต่ใจตัวเองอะไรเงี้ยพี่ก็โทรจิกค่ะสิบนาทีก็โทรครึ่งชั่วโมงก็โทรสี่สิบแบบโทรโทรอยู่นั่นแหละคือ
อืม
ฉันเป็นคนฉันบอกเลยว่าฉันนิสัยแย่มากฉันยังงงว่าฉันเป็นผู้เป็นคนได้ยังไงเอางี้ดีกว่าคือแบบว่าไปโทรไปจิกเขาเลยแล้วก็ทะเลาะกันฉ่ำตลอดทาง แล้วสมัยนั้นน่ะคือทำงานไอเรียนนะคะก็ไปเป็นเติมเงินโทรศัพท์ระบบเติมเงินพอเงินหมดก็ให้ผู้ชายโทรกลับพอผู้ชายโทรกลับมาก็ยังด่าเขาอีกวีนเขาอีกอะไรเงี้ยทะเลาะกันจนตลอดทางอ่ะจนมาถึงที่กรุงเทพจนผู้ชายมารับอะไรเงี้ยเธอให้ทายว่าสรุปสุดท้ายแล้วเป็นยังไงเออผู้ชายก็ไม่เลิกว่ะ
หรอ
เออผู้ชายก็ไม่เลิกแต่แต่คือผู้ชายก็เลิกหลังจากนั้นนะประมาณห้าแล้วพี่จะบอกนะว่าผู้ชายแบบไม่ใช่แย่ไม่ใช่ไม่มีทางเลือกนะ
อืม
ผู้ชายแบบขับ บี เอ็ม ขับเบนซ์ด้วยนะตอนนั้นน่ะ เออซึ่งพี่งงมากว่าทนกูทำไมวะมันมีมันมีคนที่ดีกว่าเราอ่ะอันนี้พี่พูดตรงๆแบบเป็นเนื้อผ้าเลยนะคือ
อืม
พี่จะมีเพื่อนสนิทอยู่สองสามคน ซึ่งเป็นชะนี แล้วเป็นชะนีแบบสวยมาก สวยเลยเพราะว่าเป็นชะนีแบบ cast โฆษณาได้ cast งานได้อะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วเพื่อนพี่เนี่ยเป็นผู้หญิงสวยที่ไม่เอาแต่ใจตัวเองอ่ะเธอ
อืม
เป็นชะนีแบบ น่ารักเรียบร้อย เอาใจเขามาใส่ใจเรารู้กาลเทศะอะไรอย่างเงี้ย เออแต่กลับแปลกเว้ย เวลาไปกินข้าวด้วยกันเวลามานั่งคุยกันเงี้ยทำไมเพื่อนพี่ชะนีสวยอ่ะต้องเจอความรักที่ไม่ดีตลอดเลยโดนทิ้ง
เออ
เออ พวกชะนีสวยชอบโดนทิ้ง แต่พี่อ่ะพี่พี่เป็นชะนีแบบชะนีตกเขามาเข้าตู้อ่ะเธอเข้าใจไหมแบบมาจากบ้านนอกอ่ะเออไม่ได้สวยมากแต่มึงมึงเอาความมั่นจากไหนไม่รู้มามั่นหน้ามั่นสิบมาก แล้วมันมันจะเกิดการเปรียบเทียบไงว่า เพื่อนพี่อ่ะมันเกิดการเรียนรู้เองนะ เพื่อนไม่ได้มาพูดเลยนะว่าเฮ้ยขนาดเพื่อนสวยอ่ะ เพื่อนยังไม่เรื่องเยอะเลยอ่ะนึกออกไหมเพื่อนสวยแล้วเพื่อนก็ยังน่ารักจิตใจดี
อืม
และอีเนี่ยอีนี่สวยน้อยแต่มึงเอาแต่ใจตัวเองเงี้ยเราก็เลยพอเราเราอาจจะมีเพื่อนดีด้วย เราก็เลยมาเรียนรู้ว่าเฮ้ยเราไม่ควรที่จะทำแบบนั้นนะ มันยังมีผู้หญิงที่เขาสวยและเพียบพร้อมกว่าเรา ถ้าเรายังทำนิสัยเอาแต่ใจตัวเองเหมือนเดิมผู้ชายก็จะทิ้งจ้าแล้วเธอก็จะเจอแต่ความรักบ้งๆจบ
นี่คือสิ่งที่แม่สอนไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะปรบมือ